ปี 2020 นี้เรายังต้องถ่ายภาพแบบ RAW File อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่ากล้องปัจจุบันเนี่ยก็เก่งมากแล้ว แล้วก็เพียงพอที่จะสามารถตกแต่งสีให้สวยแล้วจบแบบหลังกล้องพร้อมโพสต์ลง Facebook ได้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็มี RAW File ที่สามารถเอาไปตกแต่งต่อในแอปได้อีกเยอะเลย ทีเนี้ยคำถามคือว่า RAW File ที่เรามีเนี่ยเรายังต้องถ่ายภาพแบบ RAW ตลอดไหม หรือว่าเรามีวิธีอย่างอื่นในการทำงานกับไฟล์พวกนี้ ในวันนี้เรามาคุยกันครับว่า RAW File ในปัจจุบันเรายังต้องตั้งอยู่ไหม แล้วก็มือใหม่ควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของไฟล์ RAW และไฟล์ JPEG มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เผื่อว่ามือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยจะได้มีbackground พื้นฐานเรื่องนี้ด้วย และเข้าใจภาพรวมคอนเทนต์นี้นะครับ ไฟล์ RAW กับ JPEG มีความแตกต่างกันมากพอสมควรนะครับ เพราะ 2 ไฟล์นี้ออกแบบมาให้ใช้งานต่างกันนะครับ ภาพรวมคือไฟล์ RAW เนี่ยเป็นไฟล์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการ process นะครับ หรือเอาไปตกแต่งหลังจากถ่ายมาแล้วนะครับ แม้ว่าเราจะดูภาพไฟล์ RAW จากในตัวกล้องได้เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วไฟล์ RAW ก็ไม่ใช่ภาพที่เอาไปใช้ได้เลยครับ เป็นข้อมูลขนาดใหญ่ที่เราต้องเอาไปผ่านโปรแกรม Adobe Lightroom อะไรเงี้ย เวลาที่เราเอาไฟล์พวกนี้ไปใช้ข้อดีของมันเลยนะ เวลาที่เราถ่ายภาพมืดไปนะครับ เราสามารถดึงรายละเอียดของแสงเนี่ยให้สว่างขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าถ่ายภาพสว่างเกินไปนะครับ ก็สามารถดึงรายละเอียดกลับมานะครับ ให้ภาพดูเป็นแสงปกติได้ หรือแม้แต่การถ่ายภาพสีเพี้ยนมา สมมติเราตั้ง white balance ผิด หรือว่าตัวกล้องเองเนี่ย set auto white balance มาแล้วเขาทำสีไม่โอเค เราสามารถที่จะใช้ไฟล์ RAW ตัวนี้ปรับสีให้มันได้โทนที่เราต้องการ เพราะงั้นไฟล์ RAW จะมีความสามารถในการปรับแต่งได้อย่างยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ทำงานได้ดีมากๆ แต่ว่าความสะดวกไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับ ส่วนไฟล์ JPEG เป็นการทำงานแบบตรงข้ามกันเลย ไฟล์ JPEG เนี่ยคือไฟล์ที่มีการบีบอัดมาแล้วนะครับ หรือว่าเราถ่ายมาแล้วเนี่ยเขาทำสี process อะไรจบในกล้องเลย เวลาที่เราเลือกโปรไฟล์สีต่างๆ ในกล้องนะครับ ถ่ายปุ๊บ JPEG ก็จะออกมาเป็นแบบนั้นครับ ข้อดีของ JPEG ก็คือว่าเราสามารถโหลดไฟล์ไปอัปโหลดขึ้น Facebook หรือโยนเข้ามือถือได้เลย พร้อมที่จะใช้งานนะครับ แล้วไฟล์มีขนาดเล็กมาก แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือว่าไม่ได้เหมาะสำหรับการปรับแต่งเหมือนไฟล์ RAW เพราะงั้นทั้ง 2 ไฟล์นี้จะมีcharacter ที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวใจของคอนเทนต์ในวันนี้ ซึ่งจะอยู่ในข้อต่อไปครับว่าไฟล์ RAW เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาถึงข้อที่2นะครับ เป็นเรื่องของพฤติกรรมในการใช้ RAW ไฟล์ในปัจจุบันนะครับ รวมถึงบทบาทของ RAW ไฟล์ด้วยนะครับ ว่าเขาใช้กันยังไง ผมจะยกตัวอย่างช่างภาพกับคนทั่วไปแล้วกันเนาะ เวลาที่เราถ่ายภาพด้วย RAW ไฟล์เนี่ย คนส่วนใหญ่ที่ใช้ไฟล์นี้นะครับ จะเป็นกลุ่มคนที่ทำงานเป็นการเป็นงานอย่างช่างภาพ หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่ต้องการรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย หรือว่าการรีวิวสินค้า เราต้องใช้ RAW ไฟล์เพื่อเอามาปรับแต่งแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด หรือความไม่สมบูรณ์บางอย่างเนี่ย เอามาปรับไฟล์พวกนี้ก่อนที่จะได้ไฟล์ Final เนี่ยไปส่งลูกค้า หรือว่าไปโพสต์ลงเพจหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราทำงานในกลุ่มนั้นนะครับ เพราะงั้นเราเน้นเรื่องคุณภาพนะครับ การใช้งาน RAW ไฟล์เนี่ยก็จะไม่ได้ง่ายขนาดว่าถ่ายปุ๊บแล้วอัพขึ้นได้เลยนะครับ ถ่ายภาพ RAW มาต้องเอาไปตกแต่ง มีกระบวนการในการทำงาน มีโทนสี มีการวางแผนมาแล้วนะครับ จะมีความยุ่งยากเยอะกว่า แต่เราได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเนาะ มันเหมือนการทำอาหารที่แบบไม่ได้สำเร็จรูปอะเราต้องค่อยๆ แบบปรุงมัน แล้วก็ คอยชิมรสชาติอาหาร แล้วก็แบบทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด แต่ไฟล์ JPEG เนี่ยจะเป็นไฟล์ที่แบบเหมือนความสะดวกมากกว่า อย่างเช่นถ่ายปุ๊บโหลดจากกล้องไปที่มือถืออัพขึ้นเลยได้ความเร็วมากกว่า โทนสีก็จะได้โทนสีจากในกล้องมีให้เลือกกี่แบบก็จบในกล้องได้ แล้วก็อัพขึ้นได้โทนที่สวยงาม แต่ว่าความสวยงามแบบสุดๆอาจจะไม่สู้ไฟล์ RAW นะถ้าเกิดคุณแต่งภาพเยอะๆนะครับ เพราะว่าความยืดหยุ่นของไฟล์ JPEG อ่ะมันเล็กไง คือไฟล์มันแบบเน้นความเร็วแล้วก็ความเรียบง่าย เพราะงั้นมันก็เหมือนอาหารสำเร็จรูปไง เหมือนมาม่าอะไรเงี้ย ที่แบบเราต้มน้ำร้อนเทใส่แล้วพร้อมกินเลยนะครับ มันอาจจะอร่อยแต่แบบก็ไม่ได้ถึงที่สุด แต่ว่าได้เรื่องของความเร็วที่มันมากกว่านะครับ เพราะงั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของไฟล์ RAW และ JPEG นะครับ มันมีความแตกต่างกัน 2 อย่างนี้อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้ไฟล์ RAW และ JPEG พร้อมกันเราจะทำได้ไหม แบบว่าได้ไฟล์ที่เอาไปแต่งภาพได้สวยๆ แล้วก็ได้ไฟล์ที่พร้อมใช้เลยได้หรือเปล่าล่ะ ตัวกล้องยังสามารถเลือกตั้งค่า RAW บวก JPEG นะครับ เวลาที่ถ่ายภาพ 1 ครั้งปุ๊บ ไฟล์ RAW เนี่ยจะโผล่มา 1 ไฟล์ แล้วไฟล์ JPEG ก็จะโผล่มาอีก 1 ไฟล์พร้อมกันนะครับ เวลาที่เราถ่ายภาพปุ๊บอยากอัปโหลดขึ้น Facebook อวดเพื่อนเลย ก็เลือกไฟล์ JPEG ไปใช้นะครับ ช่วงไหนมีเวลากลับมาบ้านอยากแต่งภาพสวยๆ ก็ดึงไฟล์ RAW จากกล้องไปใช้ได้เหมือนกัน อันนี้กล้องก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ เพราะงั้นถ้าคนทั่วไปแบบคิดไม่ออกจะ RAW ดีหรือ JPEG ดี เลือกทั้ง 2 แบบไปเลยครับ คุณจะได้ไฟล์ RAW และ JPEG พร้อมกันสำหรับการทำงานที่คุณต้องการครับ ข้อที่3นะครับ สิ่งที่คุณต้องเจอเลยเมื่อถ่ายภาพด้วย RAW ไฟล์เนี่ย ชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ <laughs> จริงๆไม่ขนาดนั้นผมพูดเล่นนะครับ การถ่ายภาพด้วย RAW ไฟล์เนี่ยจะมีกระบวนการเพิ่มประมาณ 2 เรื่องที่คุณต้องเตรียมตัวไว้อย่างแรกครับ Memory Card เนี่ยจะต้องถูกใช้เยอะขึ้น เพราะว่าไฟล์ RAW เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่า JPEG ประมาณสัก 4 เท่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นกล้องผมเนี่ยถ้าถ่าย JPEG ได้ 6,000 ภาพเนาะ พอไปถ่ายเป็น RAW ไฟล์เนี่ยจะเหลือแค่ 1,600 ภาพนะครับ มันจะต่างกันประมาณ 4 เท่า เพราะงั้นเวลาไปเที่ยวหรือไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศเนี่ย ต้องเตรียมตัวเรื่องเมมดีๆนะครับ ผมเนี่ยจะคำนวณเลยว่าวันหนึ่งใช้เมมเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น 128 กิกต่อวัน ผมก็จะเตรียมเมมไป 4 ใบนะครับ ไป 4 วันก็ 4 ใบเลยอะไรเงี้ย ถ่ายภาพเสร็จ 1 วันปุ๊บผมก็จะเก็บเข้ากล่อง แล้วก็เอาใบที่ 2 มาถ่ายวันที่2เนี่ย ช่วยให้ผมจัดการไฟล์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใช้เมมแยกเป็นก้อนๆ ไม่ต้อง backup ทุกวันอันนี้สะดวกขึ้นนะครับ ก็ต้องวางแผนดีๆ ส่วนเรื่องที่2ครับ เป็นเรื่องของการตกแต่งภาพ เพราะว่าไฟล์ RAW เนี่ยเอาไปใช้เลยไม่ได้ถูกไหม เราต้องมีกระบวนการในการแต่งภาพ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมไปเที่ยวต่างประเทศแล้วผมอยากอัพภาพในวันนั้นเลย ผมก็จะต้อง plan ว่าผมจะแต่งภาพช่วงกี่โมงผมเที่ยวปุ๊บถ่ายภาพมาเรียบร้อย กลับมาที่พักคนอื่นเขาเตรียมตัวนอนกันแล้ว ผมยังต้องมาโหลดรูปลง แล้วก็แต่งภาพสนุกๆนะครับ แล้วก็อัพขึ้นเฟซเป็นต้น หรือว่าใครที่ต้องเอาภาพไปใช้ในงานอื่น หรือว่าต้องส่งไฟล์ให้คนอื่นอะไรเงี้ย ก็ต้องวางแผนเรื่องการส่งไฟล์หรือว่าการตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี 2 เรื่องหลักๆเรื่องแรกเป็นเรื่องของการใช้เมมที่เพิ่มขึ้น และเรื่องที่ 2 คือกระบวนการตกแต่งภาพต้องวางแผนให้เรียบร้อยครับ ไม่งั้นมันจะ take time เราเยอะ เราจะวางแผนได้ไม่ดีครับ อันนี้ก็อยากให้รู้ไว้ในประเด็นนี้ครับ ข้อที่4นะครับ แล้วเรามีวิธีตกแต่งภาพแบบไหนบ้างที่ถ่ายภาพแล้วได้ RAW ไฟล์แล้วแต่งภาพสนุกด้วย นี่มีแน่ครับ เพราะว่าผมทำคอนเทนต์สอนไว้แล้ว วิธีนั้นก็คือเรื่องของการใช้มือถือหรือว่า iPad หรือแท็บเล็ตในการตกแต่งภาพนะครับ แล้วพกพาสะดวกด้วยเนาะ มือถือเนี่ยมีแอปในการตกแต่งไฟล์ RAW ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Adobe Lightroom Mobile นะครับ หรือ VSCO นะครับ ส่วนใหญ่ผมใช้ 2 แอปนี้นะครับ แต่ว่าก็จะมีแอปอื่นๆในการตกแต่ง RAW File แต่ที่นิยมในกลุ่มช่างภาพกันก็คือ Adobe Lightroom เวอร์ชัน Mobile นะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ หรือว่าจะเป็น iPad สามารถใช้ทำงานได้จริง แล้วก็เครื่องมือในการทำงานเนี่ยเหมือนแอปตกแต่งรูปที่อยู่บนเครื่อง Mac หรือว่า PC เลย แต่ว่ามีข้อจำกัดนิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดคุณต้องการใช้ RAW File เนี่ยต้องใช้เป็นเวอร์ชั่นที่เสียเงินนะครับ จะตกเดือนละประมาณ 300 บาท อันนี้ก็แล้วแต่ทางเลือกแล้วกันนะครับ แต่ผมแนะนำว่า Adobe Lightroom Mobile เนี่ยเป็นแอปที่จัดการไฟล์ RAW ได้ดีแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ ผมทำคอนเทนต์สอนไว้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากเรียนพื้นฐานเกี่ยวกับการแต่งภาพด้วยมือถือโดยใช้ไฟล์ RAW อะไรพวกนี้มีประมาณ 18-20 ตอนนะครับ ลองไปเลือกดูได้นะครับ ก็สอนตั้งแต่เบสิกจนแต่งภาพได้เลย เพราะงั้นถ้าใครต้องการถ่ายภาพแบบง่ายๆ ตกแต่งผ่านมือถือแล้วคุณภาพเทียบเท่ากับพวกที่แต่งด้วยจบแบบในคอมอะไรเงี้ย สามารถใช้ Adobe Lightroom Mobile ได้เลยครับ ข้อที่ 5 ครับ สรุปแล้วไฟล์ RAW ยังน่าใช้งานอยู่ไหมนะครับ ถ้าถามผมตอนนี้ผมก็ฟันธงเลยว่ายังน่าใช้งานอยู่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไฟล์ RAW ในปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ กล้องมีการอัพเฟิร์มแวร์ให้ทำงานกับไฟล์ RAW ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย หรือแม้แต่ตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ในเครื่อง Mac หรือว่าเครื่องแท็บเล็ต iPad อะไรเงี้ย ก็ยังมีการอัปเดตการทำงานร่วมกับ RAW ไฟล์อยู่ และไฟล์ RAW ยังเป็นไฟล์ที่ดีที่สุดของกล้องในการเอาไปตกแต่งต่อนะครับ เพราะงั้นถ้าคาดหวังคุณภาพที่ดีที่สุด ผมแนะนำว่าถ่าย RAW ไฟล์มาเหอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนทั่วไปที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่อง RAW ไฟล์ อันนั้นก็เลือก JPEG ได้เลยครับ ถ่าย JPEG ไปเหอะ เราไม่ได้แบบคิดอะไรมากเกี่ยวกับการถ่ายรูปใช่ไหม แต่ว่าผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันนะครับ แล้วก็แชร์ให้ไว้ละกันเนาะ RAW ไฟล์เนี่ยช่วยให้เราสามารถเอาภาพที่แบบถ่ายมาหลาย ๆ ปีแล้วเนี่ยเอากลับมาแต่งภาพได้ดีขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างช่วงโควิดที่ผมผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถไปเที่ยวข้างนอกได้ เราคิดถึงปางอุ๋งอะไรเงี้ย ผมก็เอาภาพจากกล้อง DSLR ผมเก่าๆ Nikon D800 ที่ขายไปแล้วนะ เอามาตกแต่งใหม่ได้นะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นเฟซทำให้เราแบบคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆที่ผ่านมา แล้วเรายังได้ไฟล์ที่คุณภาพสูงอยู่ เราสามารถเอาไฟล์ภาพเนี่ยไปอัดได้ เอามาโพสต์ลงเฟซได้ เอามา process ได้ ปรับแต่งได้หลายแบบอะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบเที่ยวนะ แต่ว่าอาจจะยังแต่งภาพไม่เป็นนะถ่าย RAW ไฟล์ไปด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าในช่วงที่คนแต่งภาพเป็นแล้วคุณจะคิดถึง RAW ไฟล์มากๆ แล้ว RAW ไฟล์เนี่ยช่วยให้คนเนี่ยได้ภาพที่ดีที่สุดด้วย แนะนำว่าเลือก RAW ไฟล์ไว้ถ้าเลือกได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบความสะดวกด้วย RAW บวก JPEG ไปเลยครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ RAW ไฟล์ว่ายังน่าใช้อยู่ไหมนะครับ ก็ยังน่าใช้อยู่นั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบความสะดวกก็เลือก JPEG ด้วยก็ดีนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ คอมเมนต์ถามได้เลยทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ใน Photo School Thailand นะครับ ผมจะเข้ามาตอบให้เนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากเรียนรู้การแต่งภาพด้วยมือถือนะครับ โดยใช้ Adobe Lightroom Mobile เนี่ย ผมก็ทำ playlist สอนไว้ให้แล้ว ลองดูใน YouTube ได้เลยนะครับ ดูย้อนหลังได้ทุกตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนแต่งภาพเป็นครับ ใครมีคำถามอะไรก็เข้ามาคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ต้องฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ